อะไร
เป็นไงฮะเซอร์ไพรส์เปล่า ขอเสียงแฟนๆนาดาวมิวสิกได้ไหม
วันนี้นะมีเจ้าของเพลงมาดูด้วยนะ
ทางดูหรือเปล่า
อยู่ไหนนะนี่ครับขอเสียงให้พี่ไอ้หน่อยครับขอเสียงให้พี่ไอ้หน่อยครับ
Big brother
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ชาย
ดีป่ะครับ
ดีไหมครับ
ดีไหมดีไหม โอเคครับโอเคก็แล้วนอกจาก พี่ไอ ก็มีเจ้าของเพลงอีกเพลงหนึ่งครับ Mix Fruit มาด้วยครับ
ขอเสียงให้พี่ Mix Fruit หน่อยครับผม
และ นอกจากนี้นะครับ ก็มี 789 trainee มาอยู่แบบคาเฟ่ใช่ครับผม ขอเสียงให้เจ
เมื่อกี้เป็นระดับแดนมานะครับ
มินเฟรมออโต้โอโบ
ออโต้ด้วยออโต้ด้วย อ๋อพูดแล้วเหรอโอเค ใครอีกใครมาดูอีก
เอ้ยอันนี้อยากรู้มากเลยแบบใครมาดูไอ้นี้ตั้งแต่เช้าแล้วบ้างอะ โอ้โห
ใครมาแต่เช้าบ้างครับ
อันนี้คือแถวหน้าคือตั้งแต่เช้าหมดเลยใช่ป่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงครับส่วนใหญ่
กี่โมงนะกี่โมงนะกี่โมง
ตี 2
ตี 5
5 ตี 4
ของพวกเรายังนอนอยู่เลย
ไม่เป็นไรนะครับถึงจะรอนานแต่พวกเรามีโชว์ต่อไปรอทุกคนแล้วนะครับ
โอเค เซอร์ไพรส์ยังไม่จบแค่นี้นะฮะ
ยังไม่จบยังไม่จบมีกี่เพลง
15
เฮ้ยเกินไปเกินไป
โอเคครับดูเหมือนเพื่อนๆจะพร้อมกันแล้วนะฮะ โอเค let's go
Go.